เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นการขอบคุณนะครับสำหรับสื่อมวลชนนะครับที่คอยสนับสนุนและประชาสัมพันธ์นะครับเวทีการประกวด Miss Grand Thailand อย่างดีเสมอมานะครับ และในวันนี้ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราจะขอแนะนำนะครับสำหรับสื่อมวลชนทุกสำนักให้ทุกท่านได้รู้จักกันนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับสำหรับขบวนพาเหรดนะครับของสื่อมวลชนของเราก็พร้อมแล้วนะครับ และในช่วงวันนี้เราไปทำความรู้จักกับสื่อมวลชนที่อยู่เคียงข้าง Miss Grand Thailand กันเลยครับ และไปพบกันที่ท่านแรกนะครับ คุณล้านนาจากเพจ Miss Grand จากเพจอีจัน ท่านต่อไปนะครับ คุณโซบีจากอมรินทร์ออนไลน์ ท่านต่อไปนะครับ คุณลี่คุณภูมิจาก Spring News ออนไลน์ ท่านต่อไปนะครับ คุณเกตจาก Daily News ท่านต่อไปครับ คุณอั๋นจากวันสามสิบเอ็ด ท่านต่อไปครับ คุณต้นจากสนุก ท่านต่อไปนะครับ คุณทีนจาก Siam หนึ่งศูนย์แปด ครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณซีเกมจาก Lady Society ท่านต่อไปนะครับ คุณโบกัสจากเจาะข่าวซีด ท่านต่อไปนะครับ คุณฮันนี่จาก Hotstar News ท่านต่อไปนะครับ คุณรินจากรินออนไลน์ และท่านต่อไปนะครับ คุณแซมจาก The Sam อี ที News ท่านต่อไปนะครับ คุณกันนะครับจาก จี เอช Headline ท่านต่อไปนะครับ คุณบาบาร่า คุณวาวาจากข่าวเด่นวันนี้ Today Highlight News และขอต้อนรับนะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับด้านบนเวทีอีกสักครั้งนะครับ และนี่นะครับคือขบวนนะครับทัพสื่อมวลชนนะครับที่อยู่เคียงข้างกับ Miss Grand นะครับมาโดยตลอดนั่นเองครับ เรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านด้านบนเวทีได้เลยนะครับ และลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลครับ เรียนเชิญคุณณวัฒน์นะครับให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกับนะครับสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมนะครับในวันนี้นั่นเองครับ เรียนเชิญนะครับคุณณวัฒน์นะครับ และตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับมัมมี่เทเรซ่าด้วยนะครับให้เกียรติในการร่วมถ่ายภาพนะครับกับทัพสื่อมวลชนของเราในวันนี้นะครับ และตอนนี้ครับทางคุณณวัฒน์นะครับของเรามีอะไรนะครับเล็กๆน้อยๆที่จะพูดกับพี่ๆสื่อมวลชนเรียนเชิญเลยครับ
ครับก็ ขอเสียงปรบมือดังๆและกรี๊ดดังๆให้กับสื่อมวลชนที่น่ารักทุกคนที่อยู่ที่นี่ รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เกรงใจ ตามกันมาสิบปีบางคนก็สิบแล้วอย่างเช่นคนนี้จำได้สิบปีบางคนก็ห้าปีเจ็ดปีนะครับก็ขอบคุณจริงๆที่วันนี้เดินเคียงข้างกันด้วยความมั่นใจ นะครับสามารถทำข่าวได้ทุกเวทีไม่ได้มีคอนฟลิกต์ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันเป็นอาชีพของทุกๆคนนะครับนอกจากสิบปีไม่มีอะไรให้นอกจากความรักแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขและทั้งหมดสี่สิบสองสื่อที่อยู่บนเวทีทั้งหมด ผมนอกจากมีความรักแล้ว ผมจะมอบตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พักเดินทางไปอินโดนีเซียทุกคน ซึ่งจะเป็น ซึ่งจะเป็นแพ็กเกจทั้ง ตั๋วเครื่องบิน อาหารและที่พักระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ สี่วันเต็ม ๆ จุก ๆ ไปกับ Miss Grand International รอบ Preliminary และ Final Show นะครับ ขอบคุณจากหัวใจ เราจะไปสนุกกันต่อ เราจะ support อิงฟ้าต่อไป ไม่ว่าเธอจะไปไกลถึงเท่าใดก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือพลังของสื่อมวลชนชาวไทย ขอบคุณจากหัวใจครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องอิงฟ้าและที่สำคัญ ขอขอบคุณสื่อมวลชนของเราทุกท่านด้วยนะครับ
ไปด้วยกันทุกคนเลยนะครับบันทึกภาพไว้เลย
เจอกันที่ เจอกันที่อินโดนีเซีย ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ และอยู่เคียงข้างนะครับ เวที Miss Grand Thailand ของเราอย่างดีมาโดยตลอดนะครับ แน่นอนครับว่าสื่อมวลชนทั้งหมดนี้นะครับจาก สี่สิบสอง สำนัก จะไปเจอกันที่ประเทศอินโดนีเซียที่กรุงจาการ์ตานะครับ เพื่อไปเกาะติดรายงานข่าวการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ที่อินโดนีเซียนั่นเองครับ เอาละครับแขก